เดี๋ยวคุณครูจะเรียนต่อจากที่คุณนาสอนไว้เลยนะคะ
เริ่มเลยครู
ในทั้งสองครั้งเนี่ยคุณนาสอนเรื่องของ เอ่อคุณนาสอนเรื่องอะไรไปนะสองครั้งน่ะ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบเรื่องที่สองอ่ะจำนวนเฉพาะถูกไหมคะอ่าเรียนตัวประกอบกับ
จำนวน จำนวนเฉพาะ
อ่าถูกต้องถูกต้องเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาต่อก็คือวันนี้เป็นเรื่องตัวประกอบเฉพาะ นะคะ ชื่อเรื่องว่าตัวประกอบเฉพาะ เพราะเรื่องที่หนึ่งนักเรียนเรียนตัวประกอบไปแล้ว เรื่องที่สองรู้จักจำนวนเฉพาะไปแล้ว วันนี้มารู้จักซิว่าตัวประกอบเฉพาะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องตัวประกอบเฉพาะนะคะอ่าเรื่องตัวประกอบเฉพาะเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนไหนก็ตามที่จะเป็นตัวประกอบเฉพาะด้วยได้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติด้วยกันสองข้อด้วยกันนะคะ ก็คือคุณสมบัติของจำนวนที่จะเป็นตัวประกอบเฉพาะคือหนึ่งจะต้องเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นก่อนนะคะ ถ้าตัวใดไม่ใช่ตัวประกอบเนี่ยเราตัดไปได้เลย มันไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะแน่นอนนะคะ และสองคือเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ต้องมีทั้งสองข้อนี้รวมกันนะคะ ถึงจะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ ถ้าขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยเราจะไม่เรียกมันว่าตัวประกอบเฉพาะ โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่าตัวประกอบเฉพาะเป็นยังไง คุณครูขอทดสอบก่อนว่าที่นักเรียนเรียนเรื่องตัวประกอบกับจำนวนเฉพาะไปเนี่ยนักเรียนจำได้ไหม เพราะว่าถ้าจำไม่ได้เนี่ยนักเรียนจะหาตัวประกอบเฉพาะไม่ได้เลยนะคะอ่ะมาดู ขอทบทวนเรื่องตัวประกอบนะคะ อันนี้จะเป็นเกมนะคะ นักเรียนเห็นด้านข้างข้างซ้ายของนักเรียนนะ อันนี้จะเป็นเลขสุ่ม เดี๋ยวคุณครูตอนนี้มันเป็นเลขเจ็ดสิบเจ็ดถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณครูคลิกเนี่ยมันจะสุ่ม แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันได้เลขอะไรเหมือนกันนะคะ สมมุติคุณครูสุ่มปุ๊บ นะสมมุติครูสุ่มได้เลขอะไรก็ตาม
อ้าว
นักเรียนต้องตอบครูให้ได้ว่าจำนวนนั้นเป็นตัวประกอบของสิบห้าจริงหรือไม่
ขอ
นะคะ ตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่
ไม่รู
ใช่ตัวประกอบข้องสิบห้าหรือเปล่า โอเคนะคะ พร้อมไหม
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นผม
ยังยังไม่ได้สุ่มเลย
อ๋อ
แหมตอบไวมากอ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวคุณครูจะกดสุ่มแล้วนะไม่ได้เลขอะไรเหมือนกันนะคะ
ผมเห็น ผม เฉลยเยอะ
เริ่ม
ใช่มั้ง
ห้าเป็นตัวประกอบของสิบห้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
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 อ่า
ครับใช่ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูก
มีใครตอบไม่ใช่ไหม
ต้องเดา
ส่วนใหญ่ตอบใช่หมดเลยเห็นส่วนใหญ่ตอบใช่หมดเลยนะคะอ่ะคำตอบคือ
ผมเลยผมตอบ ผมเก่ง
ถูกต้องค่ะ ใช่นะคะห้าเป็นตัวประกอบของสิบห้านะคะ โอเคนะ
ต่อไปไม่ใช่
อ่ะต่อไปข้อที่สอง
ต่อไปไม่ใช่
ข้อที่สอง
ข้อที่สองไม่ใช่
อ่ะถามว่าเป็นตัวประกอบของสี่สิบหรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวสุ่มก่อนนะ ยังไม่ได้สุ่มนะ
ไม่
อ่ะดูนะว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
จำนวนที่ครูสุ่มเนี่ยเป็นตัวประกอบของสี่สิบหรือไม่นะคะ เริ่ม
ไม่ใช่แน่นอน
หลักที่หนึ่ง หนึ่ง
แล้ว
ใช่แน่ไม่ใช่
สิบสองค่ะ
เสียง
สิบสองเป็นตัวของประกอบของสี่สิบ
เอ๊ะ
ใช่
ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ รับ
ไม่ใช่เป็นคำตอบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะสิบสองไม่ใช่
ผิด อ๋อ
น้อง
ตัวประกอบของ
โอ้
เก่ง
สี่สิบนะคะ เก่งมาก เก่งมาก
เก่ง
แสดงว่าทำการบ้านที่ครูนาให้ไปอ่ะข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นตัวประกอบของหกสิบสามหรือไม่อ่ะครูจะเริ่มสุ่มแล้วนะ
ใช่ใช่
หลักที่หนึ่ง
ใช่
สองค่ะ
ใช่ ใช่
ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของหกสิบสามใช่หรือไม่
ใช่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 มั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ ถูกต้องเก่งมาก เก่งมากนะคะ ใช่นะคะ ยี่สิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของหกสิบสามนะคะ
เก่ง
โอเค ข้อสุดท้ายข้อที่สี่
อ้าวไม่ได้เสียงครูเชย
เป็นตัวประกอบของสามสิบแปด
อ่ะ
นะคะ
ใช
สุ่มแล้วนะ
่
ยัง ยังไม่ได้สุ่มเลยตอบแล้ว อ้าว เลขอะไร
โอ้ใจเย็นดิเพื่อน
ศูนย์
ใช่
แปดค่ะ แปดเป็นตัวประกอบของสามสิบแปดใช่หรือไม่
ใช่ ใช่
ใช่หรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แปดเป็นตัวประกอบของสามสิบแปดไหม
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
ไม่ใช่
เพราะอะไรคะ เพราะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าแป่ด แปดหารสี่สิบแปดอ่ะสามสิบแปดไม่ลงตัวเนาะ
ลบ
หารไม่ลงตัว โอเค
เย ถูก
เก่งมาก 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 โอเคนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะมาทบทวนเรื่องจำนวนเฉพาะ นะคะจำนวนเฉพาะบ้าง ดูซิว่า
ใช่
นักเรียนเนี่ยจำจำนวนเฉพาะได้ไหมนะคะ
ใช่
วันนี้ครูเอาเลขหนึ่งถึงยี่สิบมานะคะจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีเยอะมากเลยครูนาให้ทำไปแล้วถึงหนึ่งร้อยถูกไหมคะ แต่ว่าจำนวนเฉพาะที่นักเรียนเนี่ยจะต้องจำให้แม่นเลย ขอแค่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยนักเรียนต้องจำให้ได้ว่าเอ๊ะจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลอง ลองทดสอบ ขอ ขออ่าเดี๋ยวครูจะเรียกดีกว่า อาสาสมัครดีกว่าว่าให้ตอบว่าจำนวนไหนบ้างหนึ่งถึงยี่สิบนะ ใครอยากตอบให้โบกมือมา โบกมือมาในในแชทเห็นไหม
เออ
ใครโบกมือขึ้นมาอ่านี่คนแรกณัฐพัฒน์ ณัฐพัฒน์ เปิดไมค์มาลูกณัฐพัฒน์หอมชื่นจิต
ชื่น
โบกมือมาคนแรกอ่าณัฐพัฒน์จำนวนไหนคะเป็นจำนวนเฉพาะ
ครับ
เลขอะไรลูก
เอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอาจำนวนเดียวก่อน
โอ้อยากตอบหมดเลยอะ
อ่ะเอาแบ่งเพื่อนบ้างไงเอาเลขอะไรก่อนให้เลือกหนึ่งเลข
เอาเลขสอง เลขสอง
อะไรนะสอง สองใช่ไหมลูกครูไม่ค่อยได้ยิน อ่ะณัฐพัฒน์ตอบเลขอะไรนะ เลขสองใช่ไหมคะ อ่าโอเคนะคะสองถูกต้องนะคะอ่ะ คนต่อไปมีคนโบกมือณัฐกรบ้างณัฐกรชาวพิจิตรหนูว่าจำนวนไหนคะเป็นจำนวนเฉพาะ
อืม
สามครับ
สามโอเคถูกต้องนะคะสามนะคะอ่ะต่อไปคนที่โบกมือมาสุธิพัฒน์สุธิพัฒน์หนูคิดว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะ
ตอบอีกแล้ว
อะไรนะ
ห้าครับ
เมื่อกี้ ห้าอ่าห้าถูกต้องนะคะถูกต้องเลยอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นะคะว่าสรุปแล้วจำนวนเฉพาะเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบที่นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะมีดังนี้ นี่นะคะก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดกี่ตัวก็จะเหลือทั้งหมด แปดตัวนะคะที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะก็คือสอง สาม ห้า เจ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ดและสิบเก้า
ไม่มีประโยชน์
โอเคต่อไปเราลองมาหาตัวประกอบเฉพาะกันบ้างนะคะว่าวันนี้นะคะเราคุณครูจะสอนวิธีการหาตัวประกอบเฉพาะนะคะว่านักเรียนจะหาตัวประกอบเฉพาะได้อย่างไรนะคะ สมมุติครูบอกว่าครูอยากจะหาตัวประกอบเฉพาะของเก้านะคะเราจะหาตัวประกอบเฉพาะของเก้า วิธีการหาก็คือนักเรียนจะต้องครูบอกไปแล้วว่าจำนวนที่เป็นตัวประกอบเฉพาะได้เนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติด้วยกันสองอย่างถูกไหมคะคือหนึ่งต้องเป็นตัวประกอบด้วยแล้วก็สองต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะดังนั้นขั้นที่หนึ่งให้นักเรียนหาตัวประกอบก่อนเก้ามีจำนวนใดเป็นตัวประกอบบ้าง
สาม เรียนเฉพาะถึง สาม
สามอ่าอะไรอีก
สามครับ
สาม สาม
สาม
สามหกเก้า
อะไรอีกที่เป็นตัวประกอบนะ
เก้าครับ
มีหนึ่ง ถูกไหมคะมีเก้ามีตัวประกอบทั้งหมดสามตัวถูกไหมคือสาม หนึ่งและก็เก้าทั้งสามตัวนี้เป็นตัวประกอบของเก้าหมดเลยถูกไหมต่อไป
ถูก
ใช่ครับ
คุณสมบัติที่สองเรามาเช็คซิว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะสามใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ
ไม่
สามใช่ไหม
ไม่รู้
จำนวนเฉพาะใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ถูกต้องสามเป็นจำนวนเฉพาะนะคะโอเคหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะเก้าใช่ไหม
ไม่เอาเปลืองไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเก้าไม่ใช่จำนวน
ไม่ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เฉพาะ สรุปแล้วในสามตัวนี้นะคะมีเลขสามตัวเดียวที่เป็นทั้งตัวประกอบและเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของเก้าคือสาม โอเคนะคะ ไปสามตัวเดียวที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของเก้านะคะอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สอง ยี่สิบสี่บ้างเราจะหาตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบสี่ก่อนอื่นนักเรียนต้องหาตัวประกอบก่อนยี่สิบสี่มีจำนวนไหนเป็นตัวประกอบบ้าง
หนึ่ง
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง สอง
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 สามสาม
สาม
สี่
สี
สี่
่
หก
หก
แปด
อะไรอีกแป
แปดแปด
ด
สอง
สิบ
สอง
สอง
สองและตัวสุดท้ายคือ
ยี่สิบสี
สี่
่
ยี่สิบสี่เก่งมากเลยนะคะอ่ะตอนนี้ได้ตัวประกอบและมีทั้งหมดแปดตัวด้วยกันต่อไปเรามาเช็คซิว่าตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้างหนึ่งใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สองใช่ไหมคะ
ใช่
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 ค่ะ
ใช่ครับ
เนาะสามใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
สี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช
ครับไม่
ครับ
่
ใช่
หกใช่ไหมคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
แปดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่ครับ
่ ค่ะ
สิบสองใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ โอเคสรุปแล้วในแปดตัวที่เราหาตัวประกอบมามีแค่สองจำนวนเท่านั้นที่เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบสี่คือสองและ
เออ
สอง
สาม
สาม
โอเคไหม ยากไหมคะไม่ยากเนาะอ่ะต่อไปมาดูข้อต่อไปข้อที่สาม อ่ะสามสิบเก้าบ้าง อ่ะลองหาซิตัวประกอบของสามสิบเก้ามีอะไรบ้าง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งครับ สาม
สาม อะไรอีก
อะไรต่อ
สิบสามหรือเปล่าใช่ไหมสิบสาม
สิบสาม
สิบสามครับ
และ
สาม
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
อ่ามีสี่ตัวด้วยกันอ่ามาเช็คว่าตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่สามใช่ไหมคะ
ใช่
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 ครับ
ใช่
ค่ะ
สิบสามใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่สามสิบเก้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ครับ
่ อ่ะสรุปแล้วนะคะ ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของสามสิบเก้ามีสองตัวด้วยกันก็คือ
ป่านบอกความลับแล้ว
สามและ สิบสาม
สิบสาม
โอเคนะคะ
จบไหมเนี่ยครู
โอเค อ่ะต่อไป
ครูครับจบไหม
คอเคล็ดเหรอ
ข้อ ท้ายอ่ะต่อไป ตัวประกอบเฉพาะของสี่สิบห้าบ้างมาดูสี่สิบห้าบ้างอ่ะ
คอเคล็ดเหรอว่าตอน นี้
สี่สิบห้าตัวประกอบของสี่สิบห้ามีอะไรบ้าง
บอกความลับนะวันนั้นมันทำอะไรเนี่ย
หนึ่งครับ
หนึ่ง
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 ครับ
ห้า
สาม
ห้า
สาม
ห้า
ห้า
ห้าห้า
ห้า
เขาเปิดกล้องเนี่ย
เก้า
เก้า
ถูกไหมอะไรอีก
ห้า
ห้าครับ
ห้า
ห้าไปแล้วปีสิบห้าถูกไหมคะ
สิบห้า
สิบ
อ่าอะไร
โอ้
ห้า
อีก
โอ้โห
ห้า สี่สิบห้า
อะไรอีกลูก
สี่สิบ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อืมมีอีกไหม มีอีกไหมคะ
ไม่มี
สี่สิบห้า
อ่าไม่มีแล้วเนาะมีหกตัวนะคะอ่ามาเช็คคุณสมบัติหนึ่งใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
่ สามใช่ไหมคะ
ใช่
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 ใช
มั้ง
ค่ะ
่ห้าใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ห้าใช่เนาะเก้าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่
สิบห้าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สี่สิบห้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะสรุปแล้วดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของสี่สิบห้าคือ
สามกับห้า
อ่าสามกับห้า โอเคนะคะใครไม่เข้าใจ บอกคุณครูได้นะหรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยหนูสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูลงเอาไว้ให้นะอ่ะต่อไปตอนนี้เรารู้แล้วว่าวิธีการหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนต่างๆเนี่ยหายังไงโอเคนะคะต่อไปเรามาดูซิว่า ถ้าเขาให้ตัวประกอบเฉพาะมา เราจะมีวิธีเช็คยังไงว่าไอ้ตัวประกอบเนี้ยมันใช่ตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่เขาให้หรือเปล่านะคะอ่ะมาดูต่อไปเนาะ ขออนุญาต อ่ะมาดูกันนะคะอย่างเช่นคุณครูอยากจะลองตรวจสอบดูซิว่าสามเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดหรือไม่เขากำหนดมาให้แล้วเขาไม่ได้ให้เราหาเองแล้วว่าจำนวนเฉพาะเอ่อตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าเขากำหนดมาให้เลยว่าสามเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดใช่หรือไม่วิธีการดูดูยังไงเหมือนเดิมครูบอกแล้วว่ามันจะต้องมีสองคุณสมบัติถูกไหมคะมันถึงจะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้เนาะดังนั้นวิธีการตรวจสอบนะคะว่าสามเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดหรือไม่มันจะต้องตรวจสอบด้วยกันสองอย่างด้วยกันคือหนึ่งให้นักเรียนดูว่าสามเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นไหมคะ เป็นอ่าโอเค
เป็นครับ
สรุปสามเป็นจำนวนเฉพาะ
เป็นค่ะ
อ่าพอสามเป็นจำนวนเฉพาะปุ๊บไปต่อยังยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะต้องมาเช็คอีกหนึ่งเงื่อนไขของเราก็คือต้องดูว่าสาม เอ่อสิบแปดหารด้วยสามลงตัวหรือไม่ ลงตัวไหม สิบแปดหารอ่าลงตัวนะคะลงตัวอ่าสรุปแล้วเราตรวจสอบและสามเป็นจำนวนเฉพาะและสิบแปดเนี่ยหารด้วยสามลงตัวดังนั้นถ้าคุณสมบัติทั้งสองนี้ผ่านเราก็สรุปได้เลยว่าสามเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปด
ลงตัวครับ
โอเคนะคะต้องต้องต้องผ่านทั้งสองคุณสมบัตินะต้องเป็นทั้งจำนวนเฉพาะด้วยและหารลงตัวด้วยนะคะถึงจะเรียกว่าสามเนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดโอเคนะคะอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองถามว่าสิบสามเป็นตัวประกอบเฉพาะของสี่สิบห้าหรือไม่ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดดูก่อนสิบสามเป็นตัวประกอบเฉพาะของสี่สิบห้าหรือไม่ไม่ใช่ไหมเห็นตอบมาว่าไม่
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ครับไม่ค่ะ ไม่ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าไม่จริงไหมตรวจสอบคุณสมบัติแรกก่อนคุณสมบัติคือสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นไหมคะ
ไม่เป็น
เป
ไม่เป็น็ครับ
นนะคะสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะนะคะเพราะว่าสิบสามเนี่ยมีตัวประกอบแค่สองตัวก็คือหนึ่งกับสิบสามถูกไหมดังนั้นสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะนะอ่ะต่อไปคุณสมบัติที่สองคือสี่สิบห้าหารด้วยสิบสามลงตัวหรือไม่ลงตัวไหม ไม่
ตัวค่ะ
ไม่ลงตัวครับ
ลงตัว นะคะหารไม่ลงตัว
ลงตัวไม่ลงตัวไม่ลงตัวไม่ลง
มันจะเหลือเศษถูกไหม
ไม่ครับ
อ่าถ้าหารไม่ลงตัวอ่ะเป็นจำนวนเฉพาะ
ครับ
ลงตัว
จริงแต่ว่ามันหารไม่ลงตัวแบบนี้เราจะสรุปได้ไหมว่ามันเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือเปล่า นักเรียนว่าเป็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เป็น
ไม่
เป็น
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
โอเค ถูกต้องดังนั้นเราก็จะตอบว่าสิบสามไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบห้านะคะแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนเฉพาะจริงแต่มันหารไม่ลงตัวเราก็บอกว่ามันไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะคะโอเคนะอ่ะต่อไปข้อต่อไป อ่ะหกเป็นตัวประกอบเฉพาะของเก้าสิบหกใช่หรือไม่ อ่ะลองดูซิเดี๋ยวจะให้เวลานักเรียนลองคิดเองก่อนว่าใช่หรือไม่นะคะ
ได้
ไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่
ใช่
ไม่รู้
ใช่หรือเปล่าตอนนี้มีคนตอบมาสองอย่างมีตอบใช่กับตอบไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
ไม่
เดี๋ยวให้เวลาคิด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต้องผ่านสองคุณสมบัตินะถึงจะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่อีกอะ
หกไม่ใช่ตัวเฉพาะ
อ่ะ อ่ะ มาดูเฉลยกัน
ใช่ครับ
ตรวจสอบคุณสองคุณสมบัติ คุณสมบัติแรก หกเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เป็นไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่
ถูกต้อง
เป็น
หกไม่เป็นจำนวนเฉพาะ
ครับ
ความจริงเนี่ย ถ้าเราตรวจสอบคุณสมบัติแค่ตัวเดียวเนี่ย ตอบได้แล้วนะ อันเนี้ย ตอบได้เลยเนี่ย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย แสดงว่ามันใช่ตัวประกอบเฉพาะไหม ไม่ใช่ ถูกไหมคะ
ไม่ใช่
มันไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นมันไม่มีทางเป็นตัวประกอบเฉพาะได้แน่นอนนะคะอ่ะเพื่อความมั่นใจมาดูอีกคุณสมบัติหนึ่งว่ามันหารลงตัวไหมอ่ะเก้าสิบหกหารด้วยหกลงตัวหรือไม่ ลงตัวไหมคะ
ลงตัวครับ
ลงตัว นะคะ มันหาร
ลงตัว ลงตัวค่ะ
มันหารลงตัวนะคะ แต่ แต่มันหารลงตัวก็จริง แต่มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราเรียกมันว่าตัวประกอบเฉพาะได้ไหม
ไม่
ได้ไหม เรียกมันว่าตัวประกอบเฉพาะได้ไหม ไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องตอบว่าหกไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะของเก้าสิบหกนะคะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันมันไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ
ขอน
แต่มันหารลงตัวนะ แต่มันไม่เป็นจำนวนเฉพาะ โอเคนะคะ โอเคนะ อ่ะ สรุปก็คือว่าถ้าการที่มันจะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้เนี่ย มันจะต้องผ่านทั้งสองคุณสมบัติก่อนนะคะ ถ้ามันมีแค่คุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งนะคะ มันจะไม่เรียกตัวนั้นว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ มันต้องผ่านทั้งสองคุณสมบัติคือต้องผ่านทั้งนี่ไง อย่างข้อแรกเห็นไหม ต้องเป็นทั้งจำนวนเฉพาะด้วย ต้องหารลงตัวด้วย ถึงจะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ แต่ถ้ามันมันขาดคุณสมบัติเอ่อมันขาดคุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่ง เช่นอันนี้มันหารไม่ลงตัว หรือว่าข้อที่สามคือมันไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้ามันขาดคุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งเนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะทันที โอเคนะคะ ใครไม่เข้าใจ
อันนี้หมอนค่ะ
ใครมีคำถามไหมอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่มีนะ เดี๋ยวครูจะมีการบ้านให้นะคะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวครูจะให้ดูว่าการบ้านเป็นอย่างไร
อืมแต่เริ่มแล้ว
นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานให้นะกับครูประจำชั้นนะคะว่า
โอ้ เย่ ปั๊บ
เดี๋ยวครูให้ดูการบ้านก่อน อืม
ส่งเลยครู
เหมือนกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้เลย
ครับ
ก็คือจะให้หาตัวประกอบเฉพาะ แล้วก็ให้ตรวจสอบดูซิว่าจำนวนที่ให้เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า นี่เป็นการบ้านมีทั้งหมดสองข้อใหญ่ด้วยกัน นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์นี้ให้
ครูคะ
เดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์นี้ให้นะ ถ้านักเรียนคนไหนมีเครื่องปริ้นหนูสามารถปริ้นมาได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีหนูทำลงสมุดนะคะทำลงสมุด
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาเฉลยให้นะคะ แล้วก็จะมาสอนอีกเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้เรามีเรียนคณิตศาสตร์กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย